หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 13 เมษายน 2565 โดย SO Report by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน เรื่องกีฬาต้องยกให้กับที่นี่เท่านั้น พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ทุกวัน หากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ ด้วยประเด็นควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกที่ทีมของเราบุกไปเยือนถิ่นเอติฮัดสเตเดียมของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ หลังเสมอกันมาแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น2-2 ไมเคิลโอเว่นอดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษที่ในตอนนี้ได้ผันตัวมารับงานเป็นกูรู ก็ได้มีโอกาสไปขอสัมภาษณ์พิเศษกับทางเวอร์กิล ฟาน ไดจ์ปะกหลังตัวแกร่งของเรา นั่นทำให้เขารู้สึกประทับใจในตัวดาวเตะดัชแมนเป็นอย่างมาก และได้ยกจังหวะที่นักเตะเผชิญหน้ากับทางราฮีมสเตอร์ลิงปีกอพอลโลของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาประกอบให้เห็นภาพถึงความยอดเยี่ยมของเขา คุณสามารถสอบถามและพูดคุยกับเขาได้ทั้งวันเลยนะ โอเว่นกล่าว ผมฟังสิ่งที่เขาพูดมาและทันใดนั้นเอง ผมก็คิดว่าเขาจะต้องกล้าหาญขนาดไหนกันที่จะเล่นให้ได้ในแบบที่เขาเป็น เมื่อคุณไม่มีความกดดันกับการเล่นกับบอลแบบนั้น ไม่มีความกดดันจากแผงมิดฟิลด์ใดๆ แต่ก็ยังสามารถที่จะดันลายแนวรับสูงขึ้นมาได้ เขาขึ้นมาบีบการเล่นของฝั่งตรงข้ามได้อย่างยอดเยี่ยม ผมคิดว่าทั้งหมดมันอยู่ที่แนวความคิดของเขานะ และเราก็ต้องไม่ลืมว่าเขาคือคนที่ต้องแบกรับความเสี่ยงจากการลงเล่นเป็นปะการังตัวกลาง ซึ่งเป็นปราการด่านสุดท้ายในแนวรับของทีมแล้ว อย่างไรก็ตามผมก็คิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาสามารถเล่นได้แบบนั้นก็คือการมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ มันทำให้เขาสามารถคุมแนวรับให้กับทีมได้อย่างที่ตัวเขาต้องการ มันมีอยู่2จังหวะนะในเกมที่ทางราฮีมสเตอร์ลิงวิ่งเข้ามาใส่เขา และคุณก็จะเห็นได้เลยว่าว้าวเขาเป็นนักเตะที่เหมือนกับเป็นกำแพงที่ไม่มีใครจะสามารถผ่านเขาไปได้ ฟานไดค์นี่แหละคือนักเตะที่สุดยอดอย่างแท้จริง ไหนๆก็ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทางเวอร์กิล ฟานไดค์กันไปแล้ว ข่าวที่ 2 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับตัวเขาอีกเช่นเดียวกันและเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องจากเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย ทั้งนี้หลังจากสิ้นเสียงนกหวีดยาวของกรรมการที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเราก็ได้เห็นภาพของทางเควิน เดอ บรอยน์จอมทัพของแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าไปพูดคุยกันกับทางฟานไดค์อย่างสนิทสนมกันหลังเกม นั่นทำให้หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าพวกเขาพูดคุยอะไรกันแล้วเหตุใดที่ทำให้ทางเดอ บรอยน์ที่ลงเล่นให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงดูมีความสนิทสนมกับทางฟานไดค์ที่ลงเล่นให้กับคู่แข่งแย่งแชมป์ของพวกเขาอย่างลิเวอร์พูลเช่นนั้น ล่าสุดก็มีคำตอบในเรื่องนี้ออกมาแล้วเมื่อทางเดอ บรอยน์เป็นคนออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับเลยว่าพวกเขาได้คุยกันบ่อยเพราะลูกๆเรียนที่โรงเรียนเดียวกันและก็มาเล่นกันด้วยเป็นประจำสำหรับเดอะบรอยน์นั้นมีลูก3คนได้แก่ทางเมซันวัย6ขวบโลมวัย3ขวบและซูริวัย1ขวบขณะที่ทางฟานไดค์นั้นมีลูกสาว2คนได้แก่ทางนีล่าวัย8ขวบและจาดี้วัย6ขวบ ทั้งนี้เดอะบรอยน์ซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเขาเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กก็ได้มาพูดเปิดใจถึงความสัมพันธ์และความสนิทสนมกันระหว่างพวกเขาทั้งสองครอบครัวดังกล่าว อันที่จริงแล้วตัวของผมกับทางเวอร์กิล ฟานไดค์นั้นเรารู้จักกันอยู่แล้วนั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเมื่อเขาและผมจะได้เจอกันอยู่เป็นประจำบ่อยครั้งมาก เดอะบรอยน์กล่าว ลูกๆของเราก็ไปเรียนที่โรงเรียนเดียวกันแถมพวกเขาก็ยังชอบมาเล่นด้วยกันอีกด้วยดังนั้นแน่นอนว่าเมื่อเราได้มาพูดคุยกันหลังเกมแบบภาพที่ออกไปมันเลยค่อนข้างจะดู friendly กันสักหน่อยนะ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของทางโฆเซ่ เอ็นริเก้อดีตแบ็กซ้ายเลือดสเปนิชของทีมเราถึงทางนาบี เกอิต้าห้องเครื่องทีมชาติกีนีกันบ้าง เมื่อดาวเตะหมายเลข 8 ของทีมเรานั้นกลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในฤดูกาลนี้ซึ่งแม้แต่ตัวของเยอร์เก้น คล็อปป์เองก็ยังออกมาเอ่ยปากชื่นชมผลงานของนักเตะด้วยตัวของเขาเอง อย่างไรก็ตามอนาคตของเกอิต้านั้นกลับยังคงมีความไม่แน่นอนเมื่อเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นจากสัญญาปัจจุบันที่กำลังจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2023 ล่าสุดเอ็นริเก้ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเลยว่าตัวของเขาเองก็ชื่นชมในตัวของเกอิตาแต่เขาคิดว่านักเตะไม่สมควรที่จะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่เพราะมักจะเจออาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่ตลอด ทั้งนี้หากเรามาคลี่ดูสถิติเรื่องอาการบาดเจ็บของเกอิต้านับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากทางอาเบราฟซิกเมื่อปี 2018 จะพบว่า เจ้าตัวได้พลาดการลงสนามให้ลิเวอร์พูลของเราไปแล้วถึง 62 นัดเพราะอาการบาดเจ็บและนั่นก็คือสิ่งที่เอ็นริเก้เป็นห่วงมากที่สุด คำถามก็คือลิเวอร์พูลสมควรจะมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับนาบีเกอิต้าตอนสิ้นสุดฤดูกาลนี้หรือไม่สำหรับผมแล้วเขาเป็นนักเตะที่มีคุณภาพระดับท็อปเลยนะเอ็นริเก้กล่าว อย่างไรก็ตามเขามักจะเจออาการบาดเจ็บตามเล่นงานเกือบจะตลอดในช่วงส่วนใหญ่ของฤดูกาลและมันก็เป็นเช่นนี้มาในทุกๆปีด้วยดังนั้นเราจึงไม่สามารถที่จะใช้งานเขาได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย เมื่อสถานการณ์ในภาพรวมมันเป็นเช่นนั้นผมก็คิดว่าเราควรจะไปหานักเตะคนอื่นที่จะสามารถลงสนามได้อย่างสม่ำเสมอหรือจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับทีมได้มากกว่านี้เข้ามาทดแทน ไปกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวการแข่งขันสุดสำคัญของทีมเราในค่ำคืนวันนี้กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่ 2 กันบ้าง เมื่อเรามีโปรแกรมต้องเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเบนฟิก้าหลังจากนัดแรกบุกไปเอาชนะมาได้ถึงถิ่นเอสตาดิโอเดลุกซ์3-1 ทำให้กุมความได้เปรียบเอาไว้เป็นอย่างมาก หลังจากเกมนี้ลิเวอร์พูลของเราจะต้องไปทำศึก FA คัพในรอบตัดเชือกกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามเวมบลีย์แต่คล็อปก็ได้ยืนยันว่าเกมดังกล่าวนั้นจะไม่มีผลกับการจัดผู้เล่นลงสนามของเขาในเกมวันนี้ แน่นอนว่าเกมนัดหน้าจะไม่มีอิทธิพลใดๆต่อการเลือกทีมลงสนามของผมคล็อปกล่าว อย่างไรก็ตามการจัดทัพนักเตะลงเล่นเมื่อเกมที่แล้วของเราที่เจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นั้นจะมีผลกับเกมในนัดนี้นะ ดังนั้นเราต้องมารอดูกันเรามีโปรแกรมที่ยากติดๆกันแต่ก็ยังโชคดีที่เราไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บของนักเตะคนใดเท่าที่ผมทราบมาในตอนนี้ทว่าสิ่งที่เราต้องดูก็คือใครจะมีความสดมากพอที่จะลงสนาม สำหรับเราแล้วเรามองเกมกับเบนฟิก้าในค่ำคืนนี้เป็นเกมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะผมรู้ว่าเราอยู่ในโลกของฟุตบอลที่ซึ่งเราคว้าชัยชนะมาได้ในเกมแรก3-1 มันทำให้ผู้คนต่างก็คิดกันไปต่างๆนานาแต่ในความเป็นจริงมันเพิ่งผ่านมาเพียงแค่ครึ่งทางเองนะและต้องไม่ลืมว่าเรามีเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มาประกบอยู่ทั้งหัวและท้ายเลย บางคนอาจจะพุ่งสมาธิไปที่เกมอื่นแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมนัดต่อไปที่จะต้องเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่สำหรับเราแล้วเราไม่ได้มองแบบนั้นเรามองสิ่งต่างๆแตกต่างออกไปเล็กน้อย เกมกับเบนฟิก้าเป็นเกมที่มีความสำคัญอย่างมากในมุมมองของเราผมเคยบอกไปแล้วว่าเราจะพยายามอย่างหนักที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในแชมเปี้ยนลีกให้ได้และหากเราไปถึงรอบตัดเชือกมันก็จะสุดยอดไปเลย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาจัดหนักจัดเต็มของเยอร์เก้น คล็อปป์ถึงฝ่ายการจัดการแข่งขันของพรีเมียร์ลีกกันบ้าง ทั้งนี้หากลิเวอร์พูลเข้ารอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จพวกเขาจะต้องแข่งขันเกมนัดแรกในรอบ 4 ทีมสุดท้ายตอนกลางสัปดาห์ก่อนที่จะมาเล่นเจอกับทางนิวคาสเซิลเป็นคู่แรกของคืนวันเสาร์ นั่นจึงทำให้ทีมของเรามีเวลาพักน้อยกว่าที่ควรจะเป็นและมันก็ทำให้คล็อปหัวเสียเป็นอย่างมากกับฝ่ายการจัดการแข่งขันที่สนใจแต่เรื่องของรายได้โดยไม่คำนึงถึงเหตุผลในด้านของกีฬา ในตอนนี้เกมเดียวที่ผมเป็นกังวลก็คือการเจอกับเบนฟิก้าจากนั้นเราต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ใน FA คัพและต่อด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกคล็อปกล่าว หากในคืนนี้เราผ่านเข้ารอบไปได้เราก็จะได้ไปเล่นในรอบตัดเชือกของแชมเปี้ยนลีกแต่พรีเมียร์ลีกกลับเห็นว่าเราควรจะไปเยือนนิวคาสเซิลในช่วงเที่ยงครึ่งของคืนวันเสาร์ สำหรับโปรแกรมที่ออกมาแบบนี้พวกเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยพวกเขาก็แค่คิดว่าลิเวอร์พูลกำลังฮอตทุกคนอยากดูเราและต้องเอาใจทางบรรดาสถานีโทรทัศน์ทั้งหลายแต่ผมบอกได้เลยว่ามันไม่โอเค หากเราต้องเล่นเกมรอบตัดเชือกแชมเปี้ยนลีกคุณลองไปดูลีกอื่นๆในโลกใบนี้สิว่ามีใครจัดโปรแกรมการแข่งขันมาแบบนี้บ้างมันเหมือนกับการจงใจให้แข้งขาของเราอ่อนล้าคุณกำลังทำอะไรกันแน่ ทำไมถึงได้จัดโปรแกรมมาแบบนี้นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการจะคว้า4แชมป์ได้นั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากมากมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เพราะไม่มีใครแคร์อะไรทั้งนั้นแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ